สวัสดีค่ะ and welcome to my English online lessons, and today we are going to have a look the grammar sections. สวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การเรียนออนไลน์ค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษกับครูบรีสค่ะ วันนี้เรายังมาใน part ของ grammar ค่ะ จะเป็นบทเรียนไหนเกี่ยวกับ grammar เรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ The topic that we are going to learn today is how to use be used to, get used to, used to, and would. แล้วหลัก grammar หรือไวยากรณ์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ ก็คือเรื่องของการใช้ used to, be used to, get used to 3 ตัวนี้แหละค่ะที่มันเป็นปัญหากับเรามาตลอดเลยว่ามันก็ used to เหมือนเหมือนกัน แล้วมันจะใช้ต่างกันยังไงคะ จริงๆ แล้วมันมีเทคนิคในการใช้อยู่นิดเดียวเองค่ะ แล้วก็วันนี้ครูบิ๊กแถมให้ด้วยอีกหนึ่งคำคือการใช้ would ค่ะ ซึ่งก็มีความหมายใกล้เคียงกันเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 4 ตัวนี้เนี่ยเวลาจะเอาไปใช้เนี่ยมันมีวิธีการใช้ยังไงค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปสู่บทเรียนนะคะ มาทบทวนความรู้กันหน่อยค่ะ เช็คกันหน่อยว่าเรามีความรู้เรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน โดยการทำ pre-test ค่ะ pre-test ข้อที่ 1 ค่ะ I'm not used to blank up early. A. Get. B. Getting. เจอ pretest ข้อที่ 1 เข้าไปบางคนถึงกับงงเลยค่ะ เคยจำมาว่ากริยาอะไรที่ตามหลัง to จะต้องเป็น infinitive ใช่ไหมคะ ต้องเป็นกริยาช่องที่ 1 นั่นเอง แต่ว่าทำไมข้อนี้ครูวิทย์เฉลยผิดหรือเปล่า เพราะว่าทำไมกลายไปเป็น getting กริยาที่เติม ing ไปได้ล่ะคะ นี่แหละค่ะ คือเรื่องของหลัก grammar ที่เราจะเรียนกันในเนื้อหาของเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกันในบทเรียนนะคะ ข้อนี้เฉลยที่ถูกต้องค่ะ ประโยคจะต้องเป็น I'm not used to getting up early. I'm not used to getting up early. ข้อที่ 1 พลาดไปไม่เป็นไรค่ะ มาดูกันต่อในข้อที่ 2 ค่ะ หรือว่าใครที่ถูกแล้วในข้อที่ 1 ก็มาเพิ่มความมั่นใจกันต่อในข้อที่ 2 นะคะ When I was a child, I used to blank to school early. A. Go. B. Going.
ประโยคนี้ค่ะที่ถูกต้องค่ะจะเป็น When I was a child, I used to go to school early. ก็คือตอนที่เป็นเด็กๆเนี่ยชินกับการไปโรงเรียนแต่เช้าค่ะ ผ่านไปแล้ว 2 ข้อ บางคนงงหนักเลยค่ะ เพราะว่าไปเจอข้อที่ 1 เนี่ย ก็หลัง used to เหมือนกัน แต่ข้อที่ 1 ใช้กริยาเติม ing พอมาในข้อที่ 2 กลับกลายไปเป็นกริยาช่องที่ 1 เหมือนเดิมอีก เอ๊แล้วสรุปแล้วมันจะต้องใช้ยังไงกันคะเนี่ย ก็ตามด้วย used to เหมือนกัน เดี๋ยวในบทเรียนเราจะได้ดูกันค่ะว่าทำไมบางอันใช้กริยาเติม ing บางอันใช้กริยาเป็น infinitive ช่องที่ 1 ธรรมดาค่ะ มาลอง pretest กันอีกสักข้อหนึ่งค่ะ Which sentence is not correct? A. I would go running every day. B. I would live in Scotland. C. I used to live in Scotland. Pretest ข้อที่ 3 ค่ะครูวิถามว่าประโยคใดไม่ถูกต้องค่ะคำตอบก็คือข้อ B ค่ะ I would live in Scotland. I would live in Scotland ประโยคนี้เผินๆก็เรื่องโครงสร้างหรือว่า grammar ก็ถูกต้องแล้วนะคะ แต่ว่าผิดเรื่องของการนำเสนอความหมายไปสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเนื้อหานะคะว่าแล้วที่ถูกต้องจะต้องเขียนแบบไหนค่ะ Pretest ข้อที่ 3 ค่ะครูวิถามว่าประโยคใดไม่ถูกต้องค่ะคำตอบก็คือข้อ B ค่ะ จบ pre-test กันไปแล้วนะคะ 3 ข้อเป็นยังไงกันบ้างคะทำถูกหมดหรือเปล่าคะ ถ้ายังถูกไม่หมดมีผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามาเรียนรู้กันแล้วก็เดี๋ยวไปแก้ตัวกันใหม่ใน post test นะคะก่อนจะไปเข้าสู่เรื่องของการใช้นะคะ แล้วก็เรื่องของความหมายค่ะ มาฝึกออกเสียงกันสักนิดนึงค่ะคำว่า used to มันจะมี 2 เสียงค่ะในเสียงท้ายค่ะ เสียงแรกก็คือเสียงสั่นค่ะ z z หรือว่าเสียง z นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะก็คือเสียง d d เสียงตัว d ที่เราคุ้นเคยนั่นแหละค่ะ แล้วออกรวมกันเร็วๆค่ะ ก็จะได้เป็น used to used to นะคะ ออกเสียงเร็วๆไปเลยก็แทบจะมีแค่ลมอะค่ะ แทบจะไม่มีเสียงอะไรออกมาเลยนะคะ ก็ลองฝึกอ่านออกเสียงกันดูนะคะ used to used to ฝึกออกเสียงกันไปแล้วค่ะ มาดูเรื่องของการใช้และความหมายกันนิดนึงค่ะ คำแรกเลยนะคะ be used to be used to คำนี้ค่ะ แปลเผินๆเลยก็แปลว่าเคยชิน หรือแปลว่าคุ้นเคยนั่นเองค่ะ แสดงว่าเราทำสิ่งนั้นมาเป็นประจำแล้วค่ะทำจนชินจนเป็นกิจวัตรของเราแล้ว เราก็ใช้ประโยคสำนวนนี้ได้เลยค่ะ be used to be ในที่นี้ก็คือ verb to be นั่นเองค่ะ นักเรียนจะเอาไปใช้กับประธานตัวไหนก็ผันตามประธานตัวนั้นได้เลยค่ะ เป็น is am are หรือว่าถ้าเป็นอดีตก็เป็น was were ใช่ไหมคะ ก็เราเคยชินกับอะไรก็ตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ เวลาเอาไปใช้ หรือจะเป็นคำนามก็ได้ มาดูตัวอย่างประโยคกันสักนิดนึงค่ะ แต่งประโยคจากเด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างล่างนะคะ ประโยคบอกว่า She is used to getting up early in the morning. She is used to getting up early in the morning ก็คือเธอชินกับการตื่นนอนแต่เช้านั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราตื่นเช้าไปโรงเรียนทุกๆวัน ตื่นแบบนี้ทุกวัน เวลาเดิมทุกวันค่ะ ก็เลยเคยชินกับสิ่งสิ่งนั้นค่ะ ถ้าต้องการสื่อความหมายว่าเราชินกับสิ่งสิ่งนั้น เพราะเราทำมันมาเป็นประจำแล้ว ก็ใช้ไปเลยค่ะ be used to, be used to. ต่อมาเป็น get used to, get used to ตัวนี้ค่ะ ก็ถ้าแปลเผินๆเนี่ยก็เหมือนกับ be used to เมื่อสักครู่เลยค่ะ ก็แปลว่าคุ้นเคยเคยชิน แต่ว่า get used to เนี่ยจะมีในลักษณะของการต้องปรับตัวค่ะ เหมือนเราย้ายไปอยู่ที่ไหนใหม่ ย้ายโรงเรียนใหม่ หรือว่าย้ายห้องเรียนใหม่ ย้ายไปอยู่ประเทศใหม่นะคะ ไปเรียนต่อไปทำงานในพื้นที่ที่เราไม่เคยชินมาก่อนแบบนี้ค่ะ เราต้องมีการไปปรับตัว แบบนี้เนี่ยเราจะใช้ get used to ค่ะในการแต่งประโยคค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ดูผู้ชายคนนี้นะคะ อาจจะย้ายประเทศใช่ไหมคะ ไปอยู่ประเทศไหนสักประเทศหนึ่ง ซึ่งปกติถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ย เราขับรถในเลนซ้ายใช่ไหมคะ พอเขาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย กลายเป็นต้องไปขับรถในเลนขวาค่ะ ก็เลยอาจจะต้องไปปรับตัวในเรื่องของการขับรถใช่ไหมคะ ประโยคก็เลยได้เป็น He is getting used to driving on the right. He is getting used to driving on the right. ก็คือเขาเริ่มชินกับการต้องไปขับรถชิดขวานะคะ ขับรถเลนขวาแล้วจะเคยขับเลนซ้าย ย้ายประเทศไปต้องไปขับเลนขวาค่ะ ก็เลยต้องมีการปรับตัว แล้วตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วนะคะ ข้อสังเกตในการใช้ get used to นะคะ ก็จะเหมือนกับ be used to เมื่อสักครู่เลยก็คือ ถ้าจะเกิดจะใช้กริยาเนี่ย ต้องเป็นกริยาที่อยู่ในรูปของ gerund ก็คือกริยาเติม ing ค่ะ หรือจะใช้เป็นคำนามก็ได้ค่ะ อย่างในประโยคนี้นะคะ ก็เป็น he is getting used to driving เห็นไหมคะ drive เติม ing ค่ะ เราจะไม่ใช้ getting used to drive แบบนี้ประโยคผิดนะคะ ต้องเป็น getting used to driving. Quiz time ถึงเวลาของการตอบคำถามแล้วค่ะ ลองมาดูกันค่ะ จบไปแล้ว 2 ตัว be used to กับ get used to เอาแค่ 2 ตัวนี้ก่อนนะคะ ว่าเราจะสามารถแยกการใช้งานได้ถูกต้องหรือเปล่าค่ะ ไปดูคำถามกันค่ะ Adapting to city life is hard, but I'm slowly blank it. Adapting to city life is hard, but I'm slowly blank it. Adapting to city life is hard, but I'm slowly blank it. คำตอบข้อนี้ค่ะ จะต้องเป็น Adapting to city life is hard, but I'm slowly getting used to it.
ประโยคความหมายก็จะได้เป็นการต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตในเมืองอะค่ะ มีความยากลำบากค่ะ แต่ฉันก็ค่อยๆปรับตัวค่ะ ก็คือค่อยๆเริ่มที่จะชินกับมันนั่นเองค่ะ หมายความว่าเราย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งใช่ไหมคะ จากเคยอยู่ชนบทและย้ายมาอยู่ในเมืองก็เลยต้องมีการปรับตัว ก็เลยใช้เป็นสำนวนของ get used to ในการแต่งประโยคนี้ค่ะ ควิสข้อที่ 2 ค่ะ The noise in this neighborhood is terrible, but I am blank it now. ข้อที่ 2 คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B ค่ะ ประโยคจะได้เป็น The noise in this neighborhood is terrible, but I am used to it now. ความหมายก็จะประมาณว่าในละแวกเนี้ยค่ะ ค่อนข้างมีเสียงดังรบกวนอยู่บ่อยๆเลยค่ะ เสียงก็คือ terrible ก็คือแย่มากๆเลยค่ะ But I am used to it now. แต่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ อันนี้แหละเป็นการสื่อว่าอยู่กับมันมานานแล้วใช่ไหมคะ อยู่จนชินไปแล้วค่ะ มาถึงตัวที่ 3 ค่ะ การใช้ used to used to ตัวนี้นักเรียนสังเกตนะคะ จะไม่มีคำกริยาอะไรมานำหน้าเลยนะคะ ใช้ used to ไปเลยค่ะ ทำไมถึงไม่มีอะไรมานำหน้าเลยก็เพราะว่า 2 ตัวแรกนะคะ ที่มี be verb to be ใช่ไหมคะ แล้วก็มี get มาวางอยู่ข้างหน้า used to เพราะว่า used to ใน 2 ประโยคแรกเนี่ยทำหน้าที่เป็น adjective ของประโยคค่ะ ไม่ได้ทำหน้าที่กริยา แต่พอในคำว่า used to เฉยๆ ที่ไม่มีกริยาอะไรมานำเลยเนี่ย เขาทำหน้าที่เป็นกริยาของเขาเองเลยค่ะ ก็คือเป็น past เป็นอดีตค่ะ verb ช่องที่ 2 นะคะ เพื่อบอกว่าเราได้เคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาแล้วในอดีตค่ะ แล้วก็หมายความว่าปัจจุบันไม่ได้ทำสิ่งนั้นแล้วนะคะ ถ้าให้แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือเคยทำนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ ดูรูปผู้ชายคนนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอสั้นๆค่ะ ดูตอนนี้เขาก็เริ่มจะมีอายุแล้วใช่ไหมคะ หัวเข่าอะไรก็จะไม่ค่อยดีแล้ว ก็จะได้ประโยคเป็น He used to play football for the local team, but he's too old now. He used to play football for the local team, but he's too old now. แต่ตอนนี้อายุมากแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยไม่ได้เล่นแล้ว หมายความว่าเมื่อก่อนเคยเล่นฟุตบอลค่ะ ให้กับทีมท้องถิ่นค่ะ แต่ปัจจุบันอายุมากแล้วก็เลยไม่ได้เล่นแล้วนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เป็นการเน้นว่าเคยทำสิ่งนั้นมาแล้วในอดีต แล้วปัจจุบันไม่ได้ทำ ข้อสังเกตในการใช้ค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า 2 ตัวแรกที่เราเรียนมา be used to กับ get used to 2 ตัวนั้นเนี่ยกริยาจะต้องเติม ing หรือเป็น gerund ใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นคำนามก็ได้ แต่พอมาเป็นการใช้ used to ที่ used เนี่ยทำหน้าที่เป็นกริยาด้วยตัวเองเลยเนี่ยเป็นอดีตนะคะ กริยาที่ตามหลังเนี่ยจะไม่เติม ing ค่ะ เราจะใช้เป็น verb ช่องที่ 1 ปกติเลยค่ะ เป็น base form of verb ไปเลยค่ะ Quiz time ถึงเวลาของการตอบคำถามแล้วค่ะ มาดูกันว่าจะใช้ be used to, get used to แล้วก็ used to 3 ตัวนี้ได้ถูกต้องตามประโยค ความหมายแล้วก็โครงสร้างหรือเปล่าค่ะ Quiz ข้อที่ 1 ค่ะ When Jens was young, she blank fishing with his grandfather every Saturday. ตอบของ quiz ข้อที่ 1 ค่ะ ก็คือ A, used to go มาดูประโยคนะคะ When Jens was young, she used to go fishing with his grandfather every Saturday. ประโยคก็คือตอนที่เจนยังเป็นเด็กอะค่ะ เธอเนี่ยได้ไปตกปลากับปู่ของเธอเนี่ยทุกๆวันเสาร์เลยค่ะ หมายความว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยเคยไปแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ไปแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยใช้ used to เพื่ออธิบายว่าเคยไปค่ะ มาที่ตัวที่ครูวิทย์เอามาแถมให้ค่ะ ก็คือคำว่า would ค่ะ would เหมือนกับการใช้ used to เลยค่ะ ก็คือตามหลัง would ก็จะเป็น verb ช่องที่ 1 นะคะ แต่มีข้อจำกัดนิดนึงค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีความหมายเหมือนกันกับ used to นะคะ ที่แปลว่าเคย เป็นเหตุการณ์ในอดีตว่าเราเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มา ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้ว แต่ข้อจำกัดของมันก็คือ would เนี่ยค่ะ จะไม่ใช้ในการอธิบายลักษณะ หรือว่าอธิบายความชอบว่าเคยชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้มา เราจะไม่ใช้ would นะคะ จะใช้ used to แทนค่ะ หรือแม้กระทั่งอธิบายลักษณะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ นักเรียนดูในประโยคเลยค่ะ I would have long hair. I would have long hair. ฉันเคยมีผมยาว แบบนี้เราจะไม่ใช้ would ในการบอกค่ะ จะใช้เป็น used to ในการบอกค่ะว่าเคยมีผมยาวมาก่อนนะคะ ประโยคที่ถูกต้องควรจะเป็น I used to have long hair. I used to have long hair. ฉันเคยมีผมยาว ไม่ใช้ would นะคะ แล้วเมื่อไหร่จะใช้ would ล่ะคะครูบีทถ้าเป็น would เนี่ย เราจะใช้ในกรณีที่เราพูดถึงสถานการณ์ หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่เราเคยทำในอดีตทำแบบต่อเนื่องมาแล้วปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำแล้วนะคะ เป็นสถานการณ์หรือกิจวัตรประจำวันทั่ว ๆ ไป จะไม่พูดถึงสถานะและไม่พูดถึงความชอบนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างค่ะ I would go running every day. I would go running every day. ฉันออกไปวิ่งทุกวันเลยนะคะ ฉันเคยวิ่งทุกๆวัน หมายความว่าอดีตเคยวิ่งปัจจุบันน่ะไม่ได้ทำแล้วนะคะ อันนี้ใช้ would ได้ค่ะ เพราะเป็นการบอกกิจวัตรประจำวันในอดีตค่ะ หรือถ้าไม่ใช้ would ก็ใช้ used to แทนไปเลยก็ได้นะคะ would กับ used to เนี่ยจริงๆ แล้วใช้แทนกันได้เลยค่ะคำว่า would เนี่ยก็อาจจะมีความเป็นทางการมากกว่าสักนิดนึงค่ะ แต่จริงๆ แล้วใช้แทนกันได้ ยกเว้นอธิบายความชอบ อธิบายลักษณะ หรือการบอกสถานะในอดีตนะคะ จะไม่ใช้ would ค่ะ อย่างในประโยคนี้ก็จะใช้แต่งประโยคว่า I used to go running every day. I used to go running every day พูดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็คือฉันเคยไปวิ่งทุกวันค่ะ ข้อสังเกตของ would นะคะก็จะเหมือนกับ used to ค่ะ ตรงที่เวลาใช้เนี่ยค่ะ ก็จะตามด้วยกริยาช่องที่ 1 เลยนะคะ เพราะว่า would เป็นกริยาช่วยใช่ไหมคะ ตามหลังกริยาช่วยก็จะเป็น verb ช่องที่ 1 อย่าเอากริยาไปเติม ing นะคะ ไม่เหมือนกับ be used to กับ get used to ใน 2 ตัวแรกนะคะ Quiz time ถึงเวลาของการตอบคำถามกันแล้วค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราจะสามารถทำแบบทดสอบหรือว่าตอบคำถามได้ถูกต้องกันหรือเปล่าหลังจากเรียนครบไปแล้วทั้ง 4 ตัวนะคะ Quiz ข้อที่ 1 ค่ะ During that time I blank to spend at least 2 hours in the gym every day. คำตอบของข้อนี้ค่ะที่ถูกต้องนะคะจะเป็น A ค่ะ used to like used to like ประโยคเต็มๆจะได้เป็น During that time I used to like to spend at least 2 hours in the gym every day. ก็คือเขาเนี่ยเคยชอบใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ย2ชั่วโมงต่อวันเลยค่ะ ในทุกๆวันเลยนะคะ เพื่อไปอยู่ในยิมหรือว่าสถานที่ออกกำลังกายค่ะ เพื่อไปออกกำลังกายนั่นเองนะคะ ในช่วงเวลาของแต่ละวันเนี่ยก็จะต้องมีอย่างน้อย 2 ชั่วโมงค่ะ ที่จะต้องไปนะคะ คือเคยชอบไปนั่นเองไปถึงปัจจุบันนี้ไม่ได้ไปแล้วนะคะ quiz ข้อที่ 2 ค่ะ When the weather was bad, I blank stay home and read a novel. คำตอบของข้อนี้ค่ะก็คือถูกทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ จะใช้ used to หรือว่าใช้ would ก็ได้เหมือนกันค่ะ ทั้ง 2 ตัวความหมายไม่ผิด แล้วก็ไม่ผิดเรื่องของ grammar โครงสร้างไวยากรณ์ด้วยนะคะ ประโยคก็จะได้เป็น When the weather was bad, I used to stay home and read a novel หรือ When the weather was bad, I would stay home and read the novel. ประโยคก็จะให้ความหมายประมาณว่าเวลามีฝนตกเนี่ยหรือว่าอากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยฉันก็จะอยู่บ้านแล้วก็อ่านนิยายค่ะ หมายถึงเคยทำในอดีต ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วนะคะ ก็คือเป็นการบอกกิจวัตรประจำวันทั่ว ๆ ไปค่ะ ว่าเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในอดีต ก็เลยใช้ used to หรือว่าใช้ would ก็ได้ค่ะ ได้ทั้งสองตัวถูกต้องทั้งความหมายและไวยากรณ์เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะทั้ง 4 ตัวเลยค่ะ be used to, get used to, used to แล้วก็ที่แถมมาให้ค่ะ อีกหนึ่งตัว would ค่ะ 4 ตัวนี้ก็ดูเผินๆ ความหมายก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่อย่างที่เราเรียนมาแล้วค่ะ มันมีหลักการในการใช้ของแต่ละตัวอยู่นะคะ เรามาสรุปกันนิดนึงค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ be used to แน่นอนตัวนี้ต้องมี verb to be ในการเอามาใช้ด้วยนะคะ ผัน verb to be ให้ถูกกันด้วยนะคะ is, am, are, was, were หรือว่าอยู่ในโครงสร้างประโยคแบบไหน tense ไหนก็เอาไปผันตามนั้นกันด้วยนะคะ ประโยคของการใช้ be used to เนี่ยก็จะต้องใช้ด้วยการตามหลังด้วยกริยานะคะ กริยาต้องเป็นกริยาที่เติม ing หรือที่เรียกว่า gerund ค่ะ หรือจะเป็นคำนามกลุ่มคำนามก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็จะให้ความหมายประมาณว่าคุ้นเคยหรือว่าเคยชินกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วค่ะ เนื่องจากเราทำมันมาเป็นประจำจนชินกับมันแล้วค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะ get used to get used to โครงสร้างเนี่ยเหมือนกับ be used to เลยค่ะ ก็คือตามด้วยกริยาที่เติม ing หรือว่า gerund นะคะ หรือว่าจะเป็นคำนามกลุ่มคำนามก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่มีความต่างตรงความหมายสักนิดหนึ่งก็คือถ้าเป็น get used to เนี่ยจะมีความหมายในลักษณะว่าต้องมีการไปปรับตัว ให้เรานึกจินตนาการถึงการต้องไปอยู่โรงเรียนอื่นนะคะ ที่เป็นโรงเรียนใหม่ เราไม่เคยคุ้นเคยกับสถานที่นั้นๆ หรือว่าย้ายไปอยู่ต่างประเทศไปเรียนต่อไปทำงาน แล้วเราไม่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมกับภาษาของเขา เราก็เลยต้องไป get used to ก็คือไปปรับตัวนะคะ ต้องมีการปรับตัวให้ชินกับพื้นที่กับวัฒนธรรมของที่ที่เราไปอยู่นะคะ และตัวที่ 3 ค่ะก็คือ used to used to เหมือนที่บอกไปค่ะ used to เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นกริยาเลยนะคะ ไม่ได้เหมือนกับ be used to กับ get used to สองตัวแรกนั้นตัว used เนี่ยทำหน้าที่เป็น adjective เวลาใช้เลยต้องตามด้วยกริยาที่เติม ing หรือว่าที่เป็น gerund นะคะ หรือคำนามก็ได้ แต่ถ้าเป็น used to เฉยๆ ที่ไม่มีอะไรมาข้างอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย เพราะเขาเป็นกริยาของเขาเอง นักเรียนต้องใช้ verb ช่องที่ 1 นะคะ เพื่อมาตามหลัง to ค่ะ ต้องเป็น used to แล้วก็ตามด้วย verb ช่อง 1 infinitive นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะให้ความหมายว่าเคยค่ะ เป็นลักษณะในการบอกว่าเป็นสิ่งที่เคยทำในอดีต แบบทำเป็นประจำแหละในอดีต แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำแล้วเลิกทำแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนตัวที่ 4 ค่ะ ที่เป็นตัวแถมมาให้ would นะคะ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ used to ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็วิธีใช้ก็เหมือนกันด้วยตามหลังด้วย verb ช่องที่ 1 ค่ะ ต่างกันนิดเดียวตรงที่ would เนี่ยจะมีความเป็นทางการมากกว่า used to สักนิดนึงนะคะ แต่ก็ใช้แทนกันได้ ข้อจำกัดของการใช้ would นะคะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเอาไว้ใช้แทน used to ได้เนี่ย จริงๆก็ไม่ได้ใช้แทนได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการบอกเรื่องเป็นสิ่งที่เราเคยชอบ เป็นสิ่งที่เราเคยเป็นในอดีตอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ใช้ would นะคะ ที่บอกลักษณะบอกความชอบ อันนั้นเราจะใช้ used to ไปเลยค่ะ would จะใช้เฉพาะอธิบายในเรื่องของเหตุการณ์ หรือว่าลักษณะที่เป็นกิจวัตรที่เราทำในอดีต แล้วก็ปัจจุบันเราไม่ได้ทำแล้วนะคะ อันนั้นถึงจะใช้ would นะคะ จบไปแล้วนะคะกับ Grammar Section ค่ะ ใน part ของการใช้ be used to get used to used to แล้วก็ที่แถมให้ค่ะคำว่า would ค่ะ 4 ตัวนี้ก็จะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนรู้กันแล้วค่ะ อย่าลืมค่ะ เอาความรู้ที่ได้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปทำแบบทดสอบค่ะ เป็น post test นะคะ ท้ายบทเรียนเพื่อเก็บคะแนนหลังเรียนในวิชานี้กันด้วยนะคะหากนักเรียนยังมีข้อสงสัยอยู่นะคะ ในการเรียน grammar นะคะ ไม่ว่าจะเป็น section ไหนก็ตามค่ะ นักเรียนสามารถติดต่อสอบถามนะคะ หรือว่าทิ้งข้อคำถามไว้ให้ครูบีได้ค่ะ ในเว็บบอร์ดของ pakkredlearningcyber.com ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปใน Google Classroom หรือว่าติดต่อผ่าน Line Group ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ครูบีต้องไปก่อนแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ Thank you for watching this video and see you next lesson. Have a good luck with your English.
สวัสดีค่ะ